สวัสดีครับ เราอยู่ที่ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้เรามาชมการรีวิวนะครับ ซึ่งคุณลูกค้ามาจากบริษัท m a c t e c h Manufacturing นะครับ ประเทศไทยจำกัดนะครับ อยู่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนี่เองนะครับ นำรถคู่ใจเป็น Mazda สอง นะครับ สีขาวนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยเจ้าของรถนะครับ มาใช้บริการที่ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้มาใช้บริการด้วยล้อใหม่ยางใหม่นะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อ Cosmis นะครับ ลายใบพัด นะครับสีดำนะครับขลิบเงา อ่านะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ กว้าง เจ็ดจุดห้า เอ่อ กว้าง หกจุดห้า นะครับ ตัวนี้อย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็ประกบกับยางใหม่เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยางไทยนะครับ Landsail อาร์ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ สเปคยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับ สวยๆ นะครับ ตัวนี้คุณลูกค้าจบพร้อมกับน็อตแต่งหนึ่งชุดนะครับ ปลอกกันสั่นหนึ่งคู่ แล้วก็ข้อเบรกอีกหนึ่งคู่เช่นเดียวกัน นะครับ ก็สวยเลยนะครับ ชุดนี้สำหรับ Mazda สอง สีขาวกับล้อ Cosmis ลายใบพัด สีดำขอบเงานะครับ แล้วประกบกับยาง Landsail อาร์ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ซึ่ง ลายของยางนั้นเป็นลายเดียวกับ Bridgestone อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สาม เลยนะครับกำลังฮิตเลยครับ ตอนนี้เป็นยางไทยที่ราคาย่อมเยา นะครับ แล้วก็คุณภาพดี อย่างไรขอบคุณนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยจากบริษัท m a c t e c h ด้วยนะครับ ที่เลือกใช้บริการจากร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินของเรานะครับ ก็ฝาก แฟนเพจ Facebook นะครับที่ เข้าชมใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาล้อแม็ก นะครับ หรือยาง ก็สามารถทักทายเข้ามาในเพจ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินของเราได้นะครับ เดี๋ยวเรามีทีมงานแอดมินนะครับ คอยตอบคุณลูกค้าอยู่ นะครับ สองสามท่านเลยทีเดียว นะครับ สนใจแบบไหนต้องการแบบไหนนะครับ ทักทายเข้ามาได้เลย อ่าครับ โอเค เดี๋ยวเราจะจัดภาพนิ่งให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตจบรีวิวนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ